ลูกว่า legend ฮานากาตะ legend แล้วก็มากิ legend นะ comp ค่อนข้างน่ากลัวเลยอะลง500ตานี้แตกถ้าตานี้ชนะ donate เข้าไลฟ์ได้เลยฮะจีเนียสร่าง3สยามเมืองยิ้ม ดีๆเซนโดอะไรวะเนี่ย แล้วล้มไปหนึ่งฮะแล้วเรียบร้อยเอ้าบอลหายบ้าเอ้ย โอ้โหเรียบร้อยเลยฮะ <laughs> ปาจอยทิ้งดีไหมเนี่ย OverTopup โปรดีมากๆฮะของดีต้องบอกต่อนะครับผมกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยฮะทักไปที่ร้านเลยเติมได้เลยฮะร้านนี้ดีจริงอย่าลืมฮะ OverTopup ฮะ พี่ครับเพื่อนผมไปเจอคลิปยาสุดะของพี่อ่ะมันไม่เล่นตัวอื่นเลยมันบอกว่าพี่เล่นแล้วดูเก่งดีเลยกดแต่ยาสุดะมาเหรอ โคตรเบียวเลย ขอแล้วสองไปดิ
俺こそ
まぐれ
俺が俺だ勝利
まぐれ
俺だ俺これ俺の
เลือกเดี๋ยวเพื่อน
俺だ
まぐれ
เล่นอะไรก็ได้เดี๋ยวผม support ให้ฮะ non stop
俺が今年のナンバーワンルーキーだ。
number one rookie นะครับผม ลิงดีไหมไม่มีคนเก็บบอลลิงน่าจะเล่นยากนะ เราต้องเอาตัวดึงตัวประกบอยู่ด้านนอกพี่ตั้มลำ
俺こそスーパールーキーだ。
จัดให้ฮะ จัดให้ฮะ อยากดูตัวลำอย่างนั้นหนอก็ต้องลิงล่างสองฮะแล้วตัวลำสองตัวเซนโดล่างแรกตัวลำฮะ ลิงล่างสองตัวลำใครเล่นสองคนนี้เดี๋ยวเป่ายิงฉุบกันในเกม โครงการผัดกันลำ โอ้ฝ่ายตรงข้ามเป็น legend สองตัวเลยมีฮานากาตะ legend ด้วยลูคาวา legend สามตัวเลยนี่ว่า ลูคาวา legend ฮานากาตะ legend แล้วก็มากิ legend นะ comp ค่อนข้างน่ากลัวเลยอะ เล่นโซนนะ non-stop ถ้านายดูไลท์อะโซนซ้ายขวานะจะได้ปิดทั้งลูคาวาแล้วก็ฮานากาตะได้ไม่ต้องปิดตัวใครตัวมัน รู้สามล่างทองครับจะล่างอะไรก็น่ากลัวฝ่ายตรงข้ามมีมากิด้วยมีฮานากาตะด้วย ลง500ตานี้แตกถ้าตานี้ชนะ donate เข้าไลฟ์ได้เลยฮะจีเนียส ร่างสามสยามเมืองยิ้ม ดีๆเซนโดอะไรวะเนี่ย แตกแล้วพี่ลงด้วย จีเนียสยังรับลงเพิ่มอยู่ไหมพี่ลงอีก500อะไรวะ โหลอุตส่าห์ tip off ได้เปิดก่อนนะครับผมแล้วล้มไปหนึ่งฮะแล้วเรียบร้อยเอ้าบอลหายบ้าเอ้ยมีคนขโมยลูกบาสไป ไปเซนโดฝากบอลหน่อย โอ้โหเรียบร้อยเลยฮะ <laughs> ปาจอยทิ้งดีไหมเนี่ย เรียบร้อยเลยฮะระยะไม่ได้ฮะหมดเวลาฮะไม่เป็นไรไม่เป็นไรนายชาย จ้วงไปดิ เราไม่ลงฮะเป็น rebound กอแล้วแน่นอนมาฮะเครื่องติดแล้วไปแยกไกลๆหน่อยเซนโด วู้ฮู้หลบได้ อะไรวะเนี่ย เฮ้ยพี่ลงเพิ่มอีก5ได้ป่ะเป็น1,000แต่เอ้ยพี่ลงเพิ่มอีกได้ไหมจีเนี่ย layup ยังไม่ลงเลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเซนโดอะไรวะเนี่ยดีๆเซนโดอย่าเลี้ยงไม่ชนเขา หลบได้โคตรดีจังหวะ 2-3 คนเลยไป <laughs> บ้าไปเนี่ย ไม่ต้องห่วงเซนโดไม่ต้องห่วงอ้าวแล้วเซนโดส่งไม้ต่อมาแบบนี้ผมไม่ทำให้เซนโดผิดหวังอยู่แล้วแต่ไม่ใช่วันนี้ฮะ
リバウンダーだ。
ไม่ใช่วันนี้วันอื่น เด วู้ฮู้บ้าแล้วไอ้นี่ก็ตบอย่างเดียวเลย ดีๆมากิดีๆอ้าวกระโดดข้ามหัวไปได้เลยเหรอ เฮ้ยมันกระโดดข้ามหัวไปได้ยังไงวะเนี่ย ลูกต่อไปพี่มั่นใจเลย ลงแน่นอนเอาหัวแล้วมาว่ะเซนโดแม่นว่ะ ลำจนงงงงจริงไม่รู้จะลำไปไหนเลยข้างเรามันเป็นเซนโดเนี่ยนึกว่าแบบเจอแบบธรรมดากลางๆมันสู้ได้พี่แบกลำคนเดียวก็ได้อันนี้มันโซนพื้นที่อ่ะเผื่อใครไม่สังเกตมันโซนลิงเป็นนะ มันก็เลยลำไม่ไปนะครับ อ้าวแล้วล้มฮะนี่ฮะไปเนี่ยถ้าเซนโดมันยืนแยกแล้วแบบสามารถเล่นได้อะฝ่ายตรงข้ามมันจะโอ้ตีมือฝ่ายตรงข้ามมันจะต้องไปปิดเซนโดใช่ไหมแต่มันไม่ต้องปิดเซนโดไงมันต้องมาลุมลิงหมดเลยอ่ะเห็นปะ หลบปั๊บเนี่ยเซนโดเนี่ยส่งไปทางซ้ายมันก็โล่งแต่ว่ามันไม่มี quick shoot ไงคือ comp เราอ่ะมันเล่นด้วยกันไม่ได้มันเอาฮาได้อย่างเดียว แต่ได้อยู่ยังไม่แพ้ยังไม่แพ้ เราเน้นเกมรับเกมรุกก็ปล่อยให้ชะตาพาไป ลูกตบวายุ แล้วโอ้โหลมไม่ถึงอ่ะ จินสองอ่ะเล่นเป็นจินสองอ่ะ ล้มไปหนึ่งอ่ะเนี่ยคือพี่เลี้ยงล้มพี่ก็เล่นไม่ได้ใช่ไหมเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันไม่มีคนดึงตัวประกบไง ตีบาสวย
のリバウンダーだ。
ขอมันเอาฮาได้เนี่ย โคตรเทพโคตรอันตรายฮะมาว่ะอันแน่ปิดเป็นด้วยนะไปรอเสาสองฮะกะว่าพี่ layup ไกล8 เมตร แต่ไม่เลฮะพี่ layup ธรรมดา จ้วงไปดิอย่าลำเยอะอย่าลำเยอะ
一本じっくり。
หายตัว <laughs> วิชานินจาหายตัวไป layup ฮะ มาเลยเฮ้ยเอาแล้วแชทข้างเรามาแล้วว่ะ มาแล้วว่ะใช้เหลี่ยมเอาจ้วงไปดิอย่าลำเยอะอย่าลำเยอะผมไม่ชอบอ่ะลิงผมรูน steal ฮะ อุ้ยล้มล้มล้มคนล้มเราต้องข้ามฮะแล้วบอลกลับมาที่เดิมฮะลิงบอกเดี๋ยวรับจบเองฮะ ไปเซนโดนู่นนู่นไม่ใช่เขาเปิดเฮ้ยสวยว่ะเขาเปิดแฟดอยู่เซนโด เราให้นายเราไม่ต้องการ assist แล้วข้างฝ่ายตรงข้ามมี mini heart มาแล้วลูกตบวายุไม่ต้องห่วงข้างเราเป็น double วายุลมไม่แรงเลย เดี๋ยวพี่โซนให้เดี๋ยวพี่โซนให้พามเดี๋ยวพี่โซนให้ไม่ต้องห่วง เฮ้ยเซนโดเอางี้เลยเหรอ
最強だ。
อ๋อเซนโดเอางี้เลยดึงไปครึ่งสนามแล้วก็ส่งอะ ผมนี่เสียวมากๆเลย กลัวมันจะโดน steal ก่อนได้ส่งขอบคุณครับเข้าซอง ขอบคุณครับน่ารักจริงๆเลยฮะ
じっくり。
เฮ้ยเรียบร้อยระวัง steal ฮะเรียบร้อยฮะเอาละขึ้นนำแล้วฮะดูฮะบอกแล้วมันเล่นได้ฮะ เอาไงดีวะ ไม้ตายพร้อมแล้ว ถอยหลังส่งแบบเท่ๆฮะนั่นแหละไปแล้วโดนแน่นอนนะดูทรงแล้วตาม <laughs> ไปเซนโดสายลง สายลง ผม body block ให้ไม่ลงไม่ลงเอ้ยลงอ๋อมันโดนตบลงอะพี่บอกแล้วโดนแน่นอนฝ่ายตรงข้ามตบโคตรโหดอะการันตีเลยว่ามันตบโหดจริงอะ จังหวะตบโคตรดีอะ ผมทำอะไรไม่ได้จริงผมต้องมาโซนไอฮานากาตะ ไปเซนโด หลังสกรีนมาดิฮะโคตรเท่โคตรอันตรายไม่เป็นไรไม่เป็นไรอย่าให้มีครั้งที่สอง
本気を出すぜ。
โอ้ยล้มสองโคตรเท่แล้วส่งโล่งๆแล้วเซนโดยังไงแล้วเหมือนจะแบบออกตัวช้าไปหน่อยฮะแต่ว่าได้อยู่แล้วเรียบร้อยฮะส่งมาแบบนี้ผมบอกเลยว่าหวั่นเจี๊ยบ18-16แชทพวกเราทำได้ฮะลำสองคนแล้วอย่างไรฮะเฮ้ยโอ้โหถ้าชนผมนะผม steal บอกเลยฮะแล้วล่วงลงไปนอนกองพื้นไหมแล้วรบกวนไปแล้วเหมือนจะเด้งไม่ลงเป็น rebound ของพามะเรียบร้อยฮะปิดบัญชีเลยหรือเปล่าฮะปิดบัญชีเลยหรือเปล่าฮะ เอาไงฮะปิดไหมแล้วเซนโดแยกไประวังตัวติดเซนโดลูกเซนโด ไม่ส่งมาลูกเอ้ยมีลิง เราไม่ลงฮะดวงก็คือความสามารถอย่างหนึ่งนะครับผมบอกเลยโคตรดีฮะเซนโดเอ้ยเมื่อกี้หัวใจจะวายฮะไม่ส่งมาให้ลิงลำเราโดน steal ยากกว่าเขาดักขาลิงไม่ได้ พี่นี่ใจตกไปตาตุ่มเลยเมื่อกี้ถ้าต่อเวลาอาจจะแตกได้นะเว้ยเพราะข้างเราอ่ะเกมลุกอ่ะมันดึงตัวกบไม่ได้ฮะ แล้วผมขึ้นสุดยอด SlamDunk ฮะคนที่137นะครับผมตอนนี้คนยังขึ้นไม่เยอะฮะ มาแล้วฮะ อาศัยใช้ดวงในการเล่นเพื่อชัยชนะฮะ เฮ้ยจีเนียสรวบตัวจีเนียสให้หน่อยเมื่อกี้รวบตัวจีเนียสให้หน่อยฮะ จีเนียสลงไว้500เมื่อกี้จีเนียสบอกว่าข้างเราจะแพ้3 legend ฝ่ายตรงข้ามข้างเรามีกอและ counter pick จะแพ้ได้อย่างไรฮะ
ทำลายล้าง Channel เรามาพังทำลายความเหงา พังทำลายความเศร้า ทำลายล้าง Channel ลุยไปกับทำลายล้าง Channel เกมมีไว้เล่นสนุก เล่นนี่มันสุดๆทำลายล้าง Channel ลุยไปกับทำลายล้าง Channel